ถามผมตอนนี้นะ ผมแทบจะมาหยุดกับที่เจ้า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ แล้วนะครับ สวัสดีครับผมหนึ่งจาก New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับ เรากลับมาเจอกันกับคลิปนี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างรองเท้า สอง รุ่นที่ถือว่าสุดในแต่ละฝั่งแล้วก็คือในฝั่งเอเชียวันนี้เป็น สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ แล้วก็ฝั่ง Made in ยู เอส ก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นมาตรฐานของเขาเนาะ ก็คือ New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า นะครับ ตอนนี้ วี หก ออกแล้วเนาะ ผมยังไม่มีไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเทียบ สองรุ่นนี้ก่อน วันนี้เราจะมาคุยกันว่าในฝั่งที่เอเชียที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดก็คือ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ และในราคาประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พัน กลางๆเนี่ยนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่รหัสเนาะ กับ วี ห้า นะครับ ก็คือถือว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นมาตรฐานของฝั่ง ยู เอส ละกันนะครับ เป็นตัวแทนของเขาก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก้าพัน มีทอน <laughs> เอามาเปรียบเทียบกันดูว่าจุดเด่นแล้วก็ข้อสังเกตสำหรับ สอง รุ่นนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่อยากเข้ามาสัมผัสในความเป็น New Balance นะครับ ว่าจะไป ยู เอส เลยไหมหรือว่าอยู่ฝั่งเอเชียดีนะครับ อย่างแรกเลยเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็คือ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ย Upper เป็นหนังกลับคุณภาพดีนะครับ สลับด้วยผ้าตาข่ายที่เป็นแบบบาง สองชั้นบางๆนะครับ ลมผ่านเย็นเจี๊ยบนะฮะ แล้วก็เป็น insole แบบ Durapontex นะครับ คล้ายๆเป็น insole รองเท้าวิ่งนะครับ หนึบๆหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็เป็นตัว midsole midsole เป็นรองเท้าวิ่งเลยนะครับ เป็น Energy นะครับ ที่เน้นการสะท้อนแล้วก็เด้งนะครับ เป็น midsole แล้วก็ outsole มาจาก แปดหกศูนย์ วี สอง ก็คือรองเท้าวิ่ง ที่สาย Stability นะครับ สาย มีความมั่นคงแล้วกันนะครับ สูงมีตัวล็อกกันล้มนะครับ เพราะฉะนั้น รองเท้าสายนี้เขาก็จะ มีการบิดตัวน้อยนะครับ ช่วงกลางฝ่าเท้านะมีตัวล็อกให้ ส่วน เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า นะครับ วี ห้า เนี่ย เป็นรองเท้า สาย ต้องบอกว่านุ่มหนึบนะครับของฝั่ง ยู เอส นะครับ มีมาถึงเวอร์ชันหก แล้วในปัจจุบันเนาะ ตัว Upper เป็นหนังกลับคุณภาพดีเยี่ยมนะครับ สลับด้วยผ้าตาข่าย ผ้าตาข่ายของเขาก็ค่อนข้างหนานะครับ ก็คือมีความหนากว่า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ แล้วก็ Insole เป็น Ultralight นะครับ Ultralight นะนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ Ultralight ก็คือลักษณะของเขาก็คือนุ่มนุ่มแล้วก็ไม่เสียรูปนะครับ อยู่ได้นาน แล้วก็มาเป็น midsole midsole เนี่ยเป็น N-cap นะครับ ในส่วนของรับส้นเท้านะครับโฟมสองตัวนี้ผมจับดูเนี่ยมันแน่นพอๆกันนะครับ น่าจะเป็น N-cap ทั้งผืนนะครับ แล้วก็ส่วนหน้าเนี่ยเป็นโฟมคนละตัว อันเนี้ยผมไม่มีข้อมูลนะ แต่ผมจับเนี่ยมันน่าจะเป็น อี วี เอ นะครับ Outsole เนี่ยเป็น Endurance นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นยางอีกแบบหนึ่งเป็นยางดิแต่นิ่มกว่านิ่มกว่านิดเดียวนิดเดียว แล้วก็มีตัวล็อกกลางเท้าให้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าการบิดตัวของ วี ห้า เนี่ยมันบิดได้มากกว่า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ยช่วงกลางเท้าจะไม่บิด แต่ว่าตัวหน้าเท้ากับส้นเท้าบิดได้มากกว่า เรามาคุยในเรื่องอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะครับ เอาตัว upper ก่อนวัสดุ เอา วี ห้า เป็นตัวแทนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ไปจับดูหนังของรุ่นอื่นเนี่ย เท่าที่ผมมีก็จะเป็นข้อมูลมาจาก เก้าเก้าสาม นะครับ เก้าเก้าศูนย์ วี สาม วี สี่ แล้วก็มา วี ห้า เนาะนะครับ แล้วก็ไปจับจับที่อยู่ในช็อปนะครับ ก็ถือว่าผมว่าไม่ค่อยต่างกันมากในตัว ยู เอส แล้วแหละ มาตรฐานเขาเขาหนังกลับเขาดีมาก ทีนี้มาดูในฝั่งของเอเชียมั่งนะครับ ก็คือ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ตัวเนี้ยนะครับ ถ้ารูปหนังกลับเนี่ย ตัวตัว ยู เอส เนี่ย ตัว วี ห้า นะครับ ละเอียดกว่าชัดเจนนะครับ นุ่มกว่าชัดเจน ต่างกันพอสมควรเลยแหละนะครับ ตัวเนี้ยถือว่านุ่มแล้วนะ แต่พอมาจับ วี ห้า ดูเนี่ย มันคือเนื้อมันละเอียดมากอ่ะ เป็นเงาเลยอ่ะ ดูดิ ดูนะฮะเนี่ย มองเห็นไหม ขึ้นเงาเลย คือเนื้อเขาละเอียดจริงๆนะครับ ส่วนตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ถามว่าก็ขึ้นนะ แต่ผ้าเนี่ย ตัวตัวหนังเนี่ยมันจะหยาบกว่านะครับ ในส่วนของ upper เนี่ย วี ห้า กินกินขาดนะครับ กินขาดในภาพรวมเลยนะครับ กินอยู่แล้วเพราะราคาเขาขนาดนั้นนะ ถ้าตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ใช้หนังคุณภาพสูงขึ้นราคาคงไม่เท่านี้แล้วก็ต้องแพงกว่านี้แหละนะครับ แต่ถามว่ารับได้ไหมโอ้โห นี่มันดีที่สุดแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้จะถ้าเปลี่ยนหนังเนี่ยมันก็คงจะแพงกว่านี้นะครับ ผมว่าเป็นมันก็เลยเป็นราคาที่โอเคมากนะครับ อย่างที่สองรูปทรงนะครับ รูปทรงหน้า toe box นะครับ ผมใส่ไซส์สี่สิบสี่นะครับ ใส่ใส่สี่สิบสี่นะครับ สิบ ยู เอส นะครับ ยี่สิบแปด เซนทั้งสองคู่นะครับ ก็เป็นไซส์เดียวกัน สิบ ยู เอส เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเทียบกันเลยเนี่ย ผมเป็นคนหน้าเท้า สอง อี นะครับ เวลาใส่เนี่ยของตัว เอ่อ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ยจะ บีบน้อยกว่า วี ห้า นิดนึงนะครับ ก็แสดงว่ามันมันรับมันยืดช่วงหน้าผ้าเนี่ยมันยืดได้มากกว่า วี ห้า นะครับ แต่ถามว่าอึดอัดไหมสำหรับ วี ห้า ก็ก็ไม่นะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ การโอบกระชับนะครับ ในส่วนหน้าเท้าเนี่ยผม ให้ตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ทำได้ดีกว่าสำหรับผมที่เป็นหน้าเท้า สอง อี นะ แต่ถ้าคนหน้าเท้าดีหน้าเท้าปกติ ผมว่าคงไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกัน ทีนี้ในส่วนเวลาเราใส่เข้าไปข้างในเนี่ยด้วย ด้วยลักษณะของตัว ด้านในที่บุนะครับ ด้านในของ วี ห้า เนี่ยมันเป็นผ้าผ้าถักที่เป็นสะท้อนแสงเนี่ยแต่บุ ฟองน้ำข้างใน ส่วนตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ยนะครับ ตัว อาร์ ซี เนี่ยนะครับ ก็บุเหมือนกัน ความหนาทางนี้หนากว่านะครับ แต่ด้านในเนี่ย ถ้ามองเห็นเนาะ ด้านใน ฝั่ง นี้ไม่มีเงานะมาดูด้านในฝั่ง สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เห็นไหม ถ้าเปิดออกอ่ะ แสดงว่า ด้วยหน้าผ้าเนี่ย ฝั่ง สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ยระบายอากาศได้ดีกว่า ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ใส่ทั้งวันเนี่ยในส่วนเรื่องของการระบายอากาศเจ้า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ทำได้ดีกว่านะครับ ใส่ได้สบายกว่าไม่อับชื้นนะครับ ทำไมฝั่ง ยู เอส ตัว วี ห้า เนี่ยถึงรู้สึกอับชื้นกว่า ผมผม คิดว่าน่าจะมาจากตัวหน้าผ้าเองที่เขาค่อนข้างมีความเนื้อละเอียดนะครับ เนื้อละเอียดอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นรองเท้าเมืองหนาวเนาะนะครับ เขาต้องการให้ความอบอุ่นที่เท้านะครับ พอมาใส่ในเมืองร้อนมันก็เลยรู้สึกอึดอัดมากกว่า ดังนั้นในแง่ของการระบายอากาศเนี่ยผมให้ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ใส่แล้วระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ ทีนี้ในเรื่องของการโอบกระชับทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ ตัว วี ห้า ให้ผิวสัมผัสที่ อืมต้องบอกว่าละมุนละมุนกว่าตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ ผิวสัมผัสที่ดีกว่าด้านในนะ ด้านในให้ดีกว่า ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นผ้าแบบตะข่ายนะ คล้ายๆเป็นตะข่าย แต่พอใส่เข้าไปจริงๆเนี่ยไอ้ วี ห้า เนี่ยทำได้ดีกว่า มาดูที่การรองรับน้ำหนักนะครับ ถ้าคนที่ชอบ feel รองเท้าวิ่งนะครับ ก็ต้องไป สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ ถ้า feel แบบนุ่มหนึบแบบผู้ดีเลยนะครับ ก็คือไป วี ห้า ไป ยู เอส เลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ ยู เอส เนี่ยเขาใช้ N-cap ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าถ้าไปดูเนาะ ตัวฝั่งฝั่ง ยู เอส จะใช้ตัว N-cap เป็นตัวรองรับทั้งนั้นเลย คุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาเขาเบาและนุ่มและหนึบนะครับ ห้าเจ็ดสี่ ก็ใช้นะ N-cap แต่ด้วยความหนาของพื้นเนี่ย N-cap เขาน้อยไงนะครับ แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างหนากว่า บวกกับตัว Ortholite ที่รับน้ำหนักได้ดี เสียรูปได้ช้านะครับ ก็คือคงรูปได้ดี ทำให้ในแง่ของการ รับน้ำหนักเนี่ยตัว V ห้า ทำได้ดีกว่านะครับ ทีนี้ในภาพรวมทำไมผมถึงเอาคู่นี้มาทำไมเอา สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ มาเทียบ ในภาพรวมในการรับน้ำหนักเนี่ย ถามว่า สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ต่างกับ V ห้า มากไหม น้อยมาก มันคนละ ต้องบอกว่ามันเป็นคนละ feel มากกว่า ถ้าชอบสายหนึบแล้วเด้งกลับก็ช่วยส่งก็คือต้องไป สองศูนย์ศูนย์ อาร์ แต่ถ้าชอบ feel แบบนุ่มๆหนึบๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นสาย ยู เอส นะครับ V ห้า นะครับ ทีนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมคงต้องไปเอา V หก มาเทียบ เพราะว่าเขาเปลี่ยนพื้นมาเป็น Fuel Cell แล้วนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมาก ยังไม่มีโอกาสนะครับ รอเข้ามาเป็นทางการดีกว่า ผมไม่ค่อยถนัดกับการ Pre-order นะครับ ตัวภาพรวมดังนั้นเมื่อเป็นภาพรวมนะครับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ในราคาที่ สี่พัน กลางเนี่ยนะครับ สี่พันห้าร้อย บวกลบ บวกกับ Upper แบบนี้กับการใส่ที่เหมาะมากๆกับเมืองร้อนแบบเรานะครับ มันก็เลยออกมาคุ้มค่ามากนะครับ อาจจะเป็นตัวจบได้เลยแหละนะครับ ใส่ได้คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งแล้วฝั่งเอเชียนะครับ ทีนี้พอมาดูในฝั่ง ยู เอส ที่เป็นหน้าผ้าแบบนี้ ถามว่าถ้าเราทำงานหรือว่าใช้ในพื้นที่ที่อากาศไม่ได้ร้อนมาก หรือว่าไม่ได้มีความชื้นสูงเนี่ย V ห้า ก็กินไปเหมือนกัน คนที่ชอบแนวนุ่มๆหนึบๆผู้ดีผู้ดีไปก็ไป ยู เอส คนที่ชอบแบบสายที่แบบชอบที่เด้งๆนะครับหน่อยนึงก็ไปที่ สองศูนย์ศูนย์ อาร์ แต่ทั้งสองคู่นี้นะครับ ทั้งสองคู่เนี่ยใส่ดีทั้งคู่แน่นอนนะครับ ใส่ได้ทั้งวันแน่นอน ผมน้ำหนัก เก้าสิบ กว่าเนี่ยใส่แล้วสบายทั้งคู่นะครับ ทีนี้อยู่ที่ feeling ที่เราชอบแล้วแหละว่าชอบแบบไหนนะครับ มันดีต่างกัน ถามผมตอนนี้นะ ผมแทบจะมาหยุดกับที่เจ้า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ แล้วนะครับ ยกเว้นตอนนี้ที่อยากได้มากๆก็คงเป็นตัว V หก เพราะว่ามันเปลี่ยน midsole ไปเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าพูดคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับรองเท้า New Balance เดี๋ยวมาเจอกันครับ สวัสดีครับ